สบายดี วันนี้คนพวนปลูกเมล่อน ก็จะมาแนะนำปรับค่าวัสดุเด้อ วัสดุปลูกเนี่ยที่เหมาะสมกับเมล่อนอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดแปดเด้อ หลังจากที่เราเราราดน้ำ ล้างคราบปุ๋ยคราบสกปรกออกไปแล้ว นี่เอามิเตอร์มาวัดหนึ่ง ตอนนี้ค่าก็ได้ประมาณ ห้าจุด ห้าจุดสี่ กว่า อ่า มันมันยังต่ำไปจักน้อยหนึ่งแต่พอไปไปเลย เดี๋ยวตอนเราเราเฮือน้ำทางระบบ น้ำหยดเนี่ยเดี๋ยวเราปรับค่าน้ำมาใช้ปูนขาวปรับค่าน้ำเพื่อมันเป็นด่างมาสัก เจ็ดหรือแปดเด้อ พอมาปุ๊บปุ๊บมันก็จะแก้ความเป็นกรดในวัสดุนี้ได้เลย ปรับน้ำมาทางท่อน้ำหยดเด้อ เนี่ยที่ถ้าหาแก้ คันมันเป็น ด่างหลาย เราก็ใช้กรดปรับ โดยใช้กรดน้ำส้ม หรือว่ากรดแบตเตอรี่ไปเลยก็ได้ เอาเสริมมาตามน้ำวัดเธอมันได้ประมาณสัก บวกเกินเจ็ด นะ พอมาลงในวัสดุปั๊บค่ามันก็จะมาลงอยู่ที่อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดแปด พอดี เด้อ นี่แหละ ในการวัด นี้เดี๋ยวลองวัดไอ้ไอ้อันนี้มา มันอยู่ที่เท่าไหร่ ไอ้ก็ห้ากว่าคือกันจะจะต่ำไปจากน้อยหนึ่งเออเริ่มขึ้นมาแล้ว ห้าจุดสอง ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม เดี๋ยวรอแกอีกทีนึงตอนให้น้ำ เด้อแค่นี้แหละสบายดี